ครับ สวัสดีครับ จาก Boytoyrc มาดอทคอม นะครับ วันนี้ test อ่า DJI Mini ทู นะครับ ลำนี้ส่งให้อ่าคุณชมนะครับ ไปจันทบุรีนะครับก็ลำนี้ที่ว่าจะมีตำหนิอ่ะที่ข้างหน้าตรงหัวนะครับ อย่างที่พี่ลุงแจ้งครับ ที่เหลือสภาพตัวลำก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผม take off รอ home point ก่อนเลยนะครับ
Take off. Attitude mode.
โอเคนะครับรอ home point สักครู่นะครับ
Fly with caution.
อ่า อ่าโอเคเซนเซอร์ด้านล่างนะครับ อ่าตอนนี้เรา จี พี เอส นะครับ อยู่เจ็ดดวงนะครับเก้าแล้วนะครับ
Home point updated.
โอเคพร้อมอัปเดตเลยนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ความสูงอยู่ สี่สิบแปด นะครับ ความไกลอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ อ่า มุมเดิมเลยนะครับ ยามเช้านะครับ โอเคนะครับ อ่าผมลอง zoom in อ่า zoom out เนี่ยอ๋อแป๊บนึงนะครับ เปลี่ยนใหม่ครับตะกี้มันเป็น โฟร์ เค นะครับ อ่า พันแปดสิบ นะครับ โอเค ทีนึงนะครับ ปึ๊บ zoom in zoom zoom out นะครับ โอเค stop record นะครับ อ่า ถ่ายภาพนิ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายสักสองมุม อ่า แผนกล้องลง เก้าสิบ องศานะครับ นะครับ นี่ นิ่งและนิ่มมากนะครับ อ่า เดี๋ยวอีกมุมหนึ่งฟืบอ่าโอเคครับ อ่ะ ผมได้ขออีกสักสักสิบกว่าวินะครับ อ่ะ stop record ครับ อ่ะ return to home ครับ
Return to home.
<coughs>
Landing.
เนี่ยครับระหว่าง landing เราก็สามารถ control ได้นะครับ เพื่อให้เขากลับมาใกล้ๆจุดที่เรา take off ขึ้นไปมากที่สุดนะครับผม นะครับเราก็ stop return to home ตรงนี้ได้นะครับ จบโอเคครับนะครับเขาจะหยุดนะครับ
Landing.
อ่าเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณคุณชมมากๆนะครับครับผมครับสวัสดีครับ